กลับมาสู่ช่วงที่ 2 กับช่วงของ TDRI นะคะ คุณผู้ฟัง วันนี้เราติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ไปคุยกันกับนักวิจัยของ TDRI ถึงจุดสมดุลควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อเศรษฐกิจและสังคม คุยกันกับคุณธานทิพย์ศรีสุวรรณเกต นักวิจัยอาวุโสด้านนโยบายการกำกับดูแลที่ดีของ TDRI ค่ะ คุณธานทิพย์คะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ พูดถึงภาพรวมของการบังคับใช้พรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปี 2551 นะคะ ถ้าจนถึงตอนนี้เนี่ยก็ประมาณ 16 ปีแล้วนี่นะคะ อยากให้ช่วยรีวิวหน่อยว่าการกำกับดูแลเนี่ยตรงจุดมากน้อยขนาดไหนนะคะ
ค่ะก็ขออนุญาตเล่าย้อนนะคะว่าตั้งแต่ปี 51 เนาะเรามีการออกกฎหมายพระราชบัญญัตินะคะควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ โดยมีวัตถุประสงค์นะคะเพื่อต้องการลดปริมาณการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะทีนี้พอตอนออกมาแรกๆเนี่ยเราก็จากข้อมูลที่เรามีในมือนะคะเราก็เห็นว่าในช่วงแรกเนี่ยมีผลต่อปริมาณการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จริงนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยก็พบว่าปริมาณการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยก็กลับมาอยู่ในระดับ เดิมนะคะค่อนข้างคงที่นะคะแล้วก็ เราก็อาจจะพูดได้ว่าจริงๆแล้วตั้งแต่ปี 51 มาเนี่ยการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ผ่านมาก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะคะซึ่ง จากข้อมูลที่เรามีนะคะหลักฐานเชิงประจักษ์ที่เรามีนะคะก็เราพบ2ประเด็นหลักนะคะประเด็นแรกเนี่ยก็พบว่า สัดส่วนการดื่ม เหล้าหรือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในเด็กนะคะกลุ่มอายุ 15-19 ปีเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย ไม่ลดลงนะคะยังคงเดิมนะคะทีนี้ ถามว่าข้อมูลตรงนี้เราเอามาจากไหนบ้างนะคะก็มาจากข้อมูลการสำรวจพฤติกรรมด้านสุขภาพของประชากรนะคะซึ่งสำรวจโดยสำนักงานสถิตินะคะในปี 64 นะคะก็พบว่ากลุ่มเยาวชนเนี่ยอายุ 15-19 ปีเนี่ย ยัง ดื่มแอลกอฮอล์ในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมานะคะมีจำนวนเกือบ 400,000 คนเลยนะคะซึ่งถือว่าเป็นการดื่มอย่างสม่ำเสมอเนี่ย 200,000 คนนะคะแล้วก็ดื่มแบบนานๆครั้งเนี่ยก็ 1.9 แสนคนนะคะ ทีนี้ก็ผลสำรวจนี้ก็ยังพบว่ามีนักดื่มหน้าใหม่นะคะก็เป็นกลุ่มเด็กอายุ 15-19 ปีเนี่ยถึงร้อยละ 31 เลยนะคะ แล้วก็ ข้อมูลที่2ที่เรามีนะคะ ที่บอกว่าการ กำกับดูแลที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ตรงจุดหรือว่ายังไม่ประสบความสำเร็จนะคะก็มาจากจำนวนผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุนะคะเกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของประเทศไทยเนี่ยก็มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นนะคะซึ่ง จากปี 51 เนี่ยค่ะสัดส่วนเนี่ยอยู่ที่ ขออนุญาตนะคะสัดส่วนเนี่ยจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่ารายนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยปี 66 เนี่ยเกือบ 6,000 รายนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลจาก กองแผนกิจการพิเศษของจราจรนะคะซึ่ง
ค่ะ
เราก็อาจกล่าวได้ว่า 16 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทำไมเด็กก็ยัง ไม่ดื่ม ไม่การดื่มก็ยังไม่ลดลงนะคะแล้วจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ยังกลับเพิ่มสูงขึ้นนะคะ
อืมค่ะดังนั้นนี่ก็ถือว่าเรื่องของการรณรงค์หรือว่ามาตรการการบังคับใช้พรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่ยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะทีนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยมีพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วแต่ว่าทำไม การควบคุมให้ คนลดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยถึงยังมีปัญหาอยู่อะคะ
อ่า ทำไมถึงยังมีปัญหาอยู่ใช่ไหมคะส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากการบังคับใช้กฎหมายเนาะเพราะเราก็เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าปัจจุบันเนี่ย ปัญหาของเมืองไทยคือการกำกับดูแลและการบังคับใช้กฎหมายให้จริงจังและเข้มข้นนะคะ
อืม
ก็ ตำรวจอาจจะไม่ได้ไปตามจับตามร้านที่ขายเหล้าให้เด็กใช่ไหมคะแล้วการตั้งด่านเนี่ยก็เหมือนที่เราทราบกันอยู่ว่าก็
ค่ะ
ตั้งด่านก็ปล่อยบ้าง หรือว่าอาจจะมี อะไรกันบ้างใช่ไหมคะ <laughs> เหมือนที่เราเห็นมันก็เลยทำให้
อืม
คนไม่ค่อยเคารพกฎหมายก็ยังมีการละเมิดอยู่นะคะคนดื่มก็ยังขับอยู่นะคะโดยที่ไม่ได้ให้ความกังวลหรือว่า ให้ความสำคัญกับผลกระทบที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุเมาขับมากนักนะคะ
ค่ะตรงนี้ก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะคะเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายนี่สำคัญเลยค่ะทีนี้ก็มีข้อเสนอนะคะว่าถ้าเกิดว่ามีการแก้กฎหมายด้วยการเพิ่มโทษสำหรับคนที่เมาแล้วขับหรือว่าเพิ่มโทษในด้านอื่นๆนี่อันนี้คิดว่าจะเป็นมาตรการที่จะช่วยแก้ปัญหาได้ไหมคะ
เออ จริงๆเพิ่มได้แต่ต้องบังคับใช้จริงจังค่ะอย่างเช่นการตั้งด่านเนี่ยก็ควรจะต้องตั้งเหมือนกรณีที่7
อืม
วันอันตราย เหมือนช่วงสงกรานต์หรือว่าช่วงเทศกาลปีใหม่ใช่ไหมคะอันนี้เราจะเห็นเลยว่าทุกที่ตั้งด่านเข้มงวดมากเพราะฉะนั้นจำนวนอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะลดน้อยลงถ้าเราทำแบบนี้ ปรับกลยุทธ์การตั้งด่านนะคะ ให้โอกาสการถูกตรวจจับ หรือวัดปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ยทุกคนมีโอกาสที่จะโดนจับได้แล้ว ลงโทษจริงจังจำคุกจริงจังนะคะโทษปรับจริงจังคิดว่าอันนี้ก็จะทำให้คนกลัวกฎหมายมากขึ้นกลัวที่จะถูกลงโทษมากขึ้นนะคะก็อาจจะเป็นการป้องปรามนะคะไม่ให้คนกระทำผิด ได้มากขึ้นนะคะ
อืมค่ะดังนั้นอันนี้เป็นประเด็นหนึ่งเลยนะคะการบังคับใช้กฎหมายก็ต้องบังคับใช้ อย่างจริงจังด้วยนะคะถึงจะช่วยแก้ปัญหาได้ทีนี้เนี่ยในต่างประเทศเนี่ยค่ะพอจะมีกรณีศึกษามีตัวอย่างไหมคะว่าการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของเขาเนี่ยเขาทำยังไงกันนะคะ
ค่ะจริงๆต้องบอกก่อนเลยนะคะว่านโยบายแต่ละประเทศเนี่ยก็ไม่ได้มีสูตรสำเร็จตายตัวเนาะถ้าไทยจะไปยกของประเทศใดประเทศหนึ่งมาใช้เลยอันนี้ก็อาจจะไม่เหมาะเพราะว่าก็บริบทของต่างประเทศกับบริบทของไทยเนี่ยก็อาจจะไม่เหมือนกันนะคะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่แต่ละประเทศให้ความสำคัญเหมือนกันหมดนะคะก็คือการให้ความสำคัญในการคุ้มครองเด็กและเยาวชนนะคะในการเข้าถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็การลดผลกระทบทั้งจากสุขภาพแล้วก็
ค่ะ
จากปัญหาเรื่องอุบัติเหตุการเมาขับนะคะทีนี้ขออนุญาตเล่ามาตรการสัก3มาตรการเร็วๆกันนะคะอย่างเช่นมาตรการการป้องกันเด็กและเยาวชนจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะแต่ละประเทศเนี่ยก็มีการกำหนดอายุขั้นต่ำเนาะแตกต่างกันไปนะคะ
อืม อืม
อย่างเช่นในสหราชอาณาจักรเนี่ยออสเตรเลียหรือว่าฟินแลนด์เนี่ยก็จะกำหนดอายุขั้นต่ำไว้ที่18ปีนะคะในประเทศไทยเนี่ยเรากำหนดอายุขั้นต่ำไว้ที่20ปีนะคะว่า ห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยให้กับบุคคลที่มีอายุ ต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์นะคะอันนี้คือสำหรับประเทศไทยนะคะแต่ว่าในสหราชอาณาจักรออสเตรเลียฟินแลนด์เนี่ยก็กำหนดไว้ที่ 18 เนาะในเกาหลีใต้เนี่ยกำหนดไว้ที่ 19 ปีนะคะแต่ว่าในเยอรมนีเนี่ยก็จะแตกต่างไปหน่อยด้วยความที่เป็นที่ทราบกันนะคะว่า เบียร์เนี่ยถือเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมของประเทศเขาเลยนะคะ อายุขั้นต่ำของเขาเนี่ยห้ามขายเบียร์ให้เด็กเนี่ยอยู่ที่อายุแค่ 16 ปีเองนะคะแล้วก็แต่ห้ามขายเหล้าให้เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยบริบทแต่ละประเทศเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะคะแต่ทีนี้
ค่ะ
กำหนดอายุขั้นต่ำแล้วนะคะแต่ทีนี้ก็จะมีการคุมเข้มงวดร้านขายด้วยนะคะ
อืม
อย่างเช่นในฟินแลนด์เนี่ยกำหนดเลยว่า ต้องมีการตรวจสอบแล้วก็ยืนยันตัวตนของผู้ซื้อก่อนการ ขายทุกครั้งนะคะอย่างเช่นถ้า เด็กคนไหนจะไปซื้อเหล้าเบียร์จากซูเปอร์มาร์เก็ตหรืออะไรเนี่ยต้องมีการยื่นบัตรประชาชนทุกครั้งต้องมีการตรวจสอบทุกครั้งนะคะอันนี้ก็คือถือเป็นการบังคับใช้เนาะที่จริงจังและเข้มงวดนะคะแล้วผู้ประกอบการเองเนี่ยก็ให้ความร่วมมือนะคะในการปฏิบัติตามกฎหมายนะคะ แล้วก็ในเกาหลีใต้เองนะคะก็คุมเข้มเรื่องการขายเหมือนกันนะคะถ้าพบว่าร้านค้าไหนเนี่ยที่ขายเหล้าเบียร์เนี่ยให้กับเด็กที่อายุต่ำกว่าที่กฎหมายกำหนดเนี่ยก็ จะมีการสั่งพักกิจการนะคะเป็นเวลามากถึง6เดือนนะคะแล้วถ้าสมมติมีการกระทำผิดซ้ำเนี่ยก็อาจร้ายแรงถึงขั้นสั่งปิดกิจการได้เลยนะคะถ้าเราเห็นซีรีส์เกาหลีเราก็จะเห็นว่าถ้ามีเด็กมานั่งร้านเหล้าเนี่ยแม่ค้าก็จะรีบไล่เลยอะไรอย่างเงี้ยจะเห็นซีรีส์บางเรื่องนะคะก็จะมีเกี่ยวกับประเด็นพวกนี้อยู่นะคะ
อืม ค่ะ อันนี้ก็คือเขามีมาตรการแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือต้องบังคับใช้จริงจังด้วยนะคะต้องคุมเข้มเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะส่วนในเรื่องของการจำกัดการเข้าถึงของบุคคลทั่วไปนะคะนี่ขออนุญาตยกมาไม่ได้เล่าแค่เฉพาะมาตรการควบคุมกับเด็กเนาะถ้าเป็นเรื่องจำกัดการซื้อขายนะคะของบุคคลทั่วไปเนี่ยโดยเฉพาะการจำกัดเวลาขายนะคะของไทยเราเนี่ยก็จะกำหนดไว้เลยนะคะว่าให้ขายได้ช่วงเวลา
ค่ะ
11 โมง ถึงบ่าย 2และขายได้อีกรอบนึงตอน 5 โมงถึงเที่ยงคืนนะคะแล้วก็ห้ามขายในวันพระใหญ่ 5 วันนะคะก็คือวันมาฆะวันวิสาขะวันอาสาวันเข้าพรรษานะคะก็คือห้ามขายนะคะซึ่งต่างประเทศเนี่ยก็มีการกำหนด วัน ห้ามขายเหมือนกันนะคะอย่างยกตัวอย่างเช่นในประเทศไอร์แลนด์เนี่ยก็กำหนดเลยว่าคุณจะขายได้เนี่ยแบ่งเป็น2ช่วงเวลานะคะถ้าเป็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์เนี่ยให้ขายได้ตั้งแต่ 11 โมงครึ่งถึง 5 ทุ่มนะคะก็คือขายยาวได้ตั้งแต่ 11 ครึ่งถึง 5 ทุ่มแต่ถ้าเป็นวันอาทิตย์เนี่ยให้ขายได้ตั้งแต่เที่ยงครึ่งถึง 5 ทุ่มนะคะแล้วก็ในวันคริสต์มาสเนี่ยให้ขายได้เที่ยงครึ่งถึงแค่ 4 ทุ่ม
อืม
ประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ในฟินแลนด์เนี่ยก็กำหนด เวลาขายเหมือนกันนะคะก็คือให้ขายได้ตั้งแต่ช่วง 9 โมงถึง 3 ทุ่มเท่านั้นนะคะแต่ว่าของไทยเนี่ยจะแปลกหน่อยนะคะเขาเรียกว่าช่วงเวลาฟันหลอนะคะขายได้ช่วงนี้ถึงนี้ 11 โมงถึงบ่าย 2แล้วก็ขายได้อีกที 5 โมงถึงเที่ยงคืนนะคะ
อืม
เราก็เคยไปถาม ผู้ถือกฎหมายนะคะว่าเอ๊ะทำไมเวลาของไทยเป็นช่วงเวลาฟันหลอนะคะจริงๆกฎหมายกำหนดเรื่องเวลาห้ามขายเนี่ยมันเป็นกฎหมาย ในยุคตั้งแต่ จอมพลสฤษดิ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ เห็นว่าราชการเนี่ยไปดื่มเหล้าแล้วก็เลยเวลาทำงานแล้วก็ไม่กลับมาทำงานนะคะก็เลยประกาศว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องห้ามขายช่วงเวลานี้ช่วงเวลาทำงานเนี่ยต้องห้ามขายเลยนะให้กับข้าราชการเหล่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งจริงๆเรื่องการจำกัดเวลาขายเนี่ยเรา ก็อาจจะ มาพิจารณาทบทวนไหมอันนี้คะอันนี้เป็นข้อสังเกตของทีมวิจัยนะคะว่ามันยังเหมาะสมสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันหรือเปล่าค่ะ
อืมค่ะก็อย่างน้อยๆเนี่ยมีทั้งเรื่องของการจำกัดการซื้อขายของคนทั่วไปนะคะแล้วก็
ค่ะ
เรื่องของการควบคุมเรื่องของการให้เด็กเยาวชนเข้าถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นปัจจัยสำคัญเป็นมาตรการที่ประเทศไทยนี่ก็มีมาตรการใช้บังคับนะคะแต่ว่าก็ต้องอยู่ที่การคุมเข้มด้วยว่าจะคุมเข้มได้มากน้อยขนาดไหนนะคะทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ถูกพูดถึงกันมากแล้วก็ยังมีความเห็นต่างกันอยู่
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเรื่องของการควบคุมการโฆษณาในบ้านเราเนี่ยค่ะ ตรงนี้เนี่ยระดับการคุมเข้มมีความเข้มงวดมากน้อยขนาดไหนคะ
ค่ะจริงๆหลายๆฝ่ายก็เห็นตรงกันนะคะว่าเรื่องการโฆษณาเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่จูงใจเนาะให้คนอยากรู้อยากลองโดยเฉพาะในกลุ่มเด็กนะคะเห็นแล้วก็เอ๊ะ อยากลองดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัจจัยต้นทางเนาะที่จะเพราะฉะนั้นการควบคุมตั้งแต่ต้นทางเนี่ยก็อาจจะช่วยลดการบริโภคลงได้นะคะทั้งจากเด็กหรือว่าบุคคลทั่วไปด้วยนะคะแต่ทีนี้ประเด็นที่ยังมีความเห็นต่างกันอยู่นะคะในปัจจุบันเนี่ยก็ ปัญหาเลยต้องพูดถึงปัญหาเลยนะคะของการคุมโฆษณาของไทยนะคะขออนุญาต ก็คือว่ากฎหมายควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะมาตรา 32 เนี่ย วรรคแรกเลยนะคะกำหนดว่าห้ามมิให้ผู้ใดเนี่ยโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือแสดงชื่อหรือเครื่องหมายของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อันเป็นการอวดอ้างสรรพคุณหรือชักจูงใจผู้อื่นนะคะโดยตรงหรือโดยอ้อมนะคะทั้งนี้เนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าแล้วเราจะตีความยังไงนะคะว่า อันไหนเป็นการโฆษณาเครื่องดื่ม ที่ แสดงชื่อเครื่องหมายหรืออวดอ้างสรรพคุณนะคะแค่โชว์รูปขวดเหล้าเนี่ยถือว่าเป็นการโฆษณาไหมนะคะซึ่ง ก็เคยมีประเด็นที่เกิดขึ้นนะคะหลายๆท่านก็อาจจะพอทราบว่าเรื่องคดีของร้านลาบลุงยาวนะคะที่มีป้ายไฟ ที่แสดง ชื่อ แบรนด์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ชนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ในเมนูอาหารเนี่ยก็มีขวดเบียร์ติดอยู่นะคะแล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่ดำเนินคดีนะคะว่าละเมิดกฎหมาย โฆษณาเหล้านะคะแต่ว่าจากการตีความของสำนักงานอัยการนะคะก็พบว่ายังไม่เข้าเหตุปัจจัยนะคะว่าที่ถือว่าเป็นการโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะเพราะว่าแค่แสดงรูปขวดเหล้าเนี่ยก็ไม่ได้มีข้อความใดที่เป็นการอวดอ้างสรรพคุณหรือชักจูงให้ดื่มนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขาดองค์ประกอบของกฎหมายนะคะก็เลยยกฟ้องไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งปัญหานะคะของกฎหมายเครื่องควบคุมเครื่องดื่มโฆษณาของไทยณปัจจุบันนะคะก็เลยเป็นความเห็นต่างที่หลายๆท่านนะคะทั้งผู้ประกอบการเองก็มองว่ากฎหมายฉบับนี้ เป็นการตีความที่กว้างเกินไปไหมหรือว่าเป็นการใช้ดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่ที่เกินขอบเขตหรือไม่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ค่ะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะคะข้อสังเกตที่2เนี่ยก็คือในกฎหมาย เดียวกันนะคะกับมีข้อยกเว้นนะคะว่า ถ้าการโฆษณาประชาสัมพันธ์ใดๆเนี่ยโดยผู้ผลิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะสามารถทำได้เฉพาะการให้ข้อมูลข่าวสารและความรู้เชิงสร้างสรรค์นะคะก็ต้องมีการตีความอีกนะคะว่าแล้วอะไรคือการให้ข้อมูลข่าวสารและความรู้เชิงสร้างสรรค์นะคะแล้วก็ โดยที่ต้องไม่ปรากฏภาพสินค้าหรือบรรจุภัณฑ์นะคะเว้นแต่เป็นการปรากฏสัญลักษณ์ของบริษัทผู้ผลิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เท่านั้นนะคะคือถ้าเป็นการโฆษณาสินค้าอื่นแต่ว่ามีตราเสมือนเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะก็คือสามารถทำได้นะคะอย่างเช่นโฆษณาน้ำดื่มโฆษณาเครื่องดื่มอื่นๆที่ไม่มีแอลกอฮอล์อันเนี้ยสามารถทำได้นะคะทั้งที่เป็นตราสัญลักษณ์เดียวกันนะคะก็
อืม ค่ะ
หลายๆฝ่ายเนี่ยก็จะมองว่าเอาแล้วอย่างนี้เป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทรายใหญ่หรือไม่นะคะ
อืมค่ะ วันนั้นตรงนี้ก็ยังมีความเห็นที่แตกต่างอยู่ ดังนั้นเนี่ยในประเด็นเรื่องของการโฆษณาเนี่ยค่ะจำเป็นที่จะต้องมีการเพิ่มมาตรการอะไรไปมากขึ้นไปกว่านี้ไหมคะ
ใช่ค่ะ จริงๆเนี่ยก็คือการห้ามโฆษณาค่ะควรต้องกำหนดให้ชัดเจนนะคะว่าโฆษณาประเภทไหนถือว่า ผิดกฎหมายนะคะแล้วก็ห้าม กระทำโดยเด็ดขาดนะคะหรือว่าข้อความประเภทไหนเนี่ยถือ เป็นการให้ข้อมูลสำหรับผู้บริโภคนะคะอย่างเช่น เครื่องดื่มประเภทนี้มีส่วนผสมของถั่ว มีส่วนผสมของยีสต์ซึ่งจะเป็นการให้ข้อมูลสำหรับผู้ที่แพ้อาหารกลุ่มประเภทนี้นะคะอันนี้ก็จะถือว่า เป็นการให้ข้อมูลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือการคุมโฆษณาเนี่ยควรระบุให้ชัดเจนนะคะเพื่อลดการใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ลดการตีความที่อาจจะทำให้เกิด การตีความ ทั้งแบบกว้างก็ได้หรือแบบแคบก็ได้นะคะแล้วก็ทำให้เกิดความเข้าใจผิดทั้งตัวผู้ประกอบการเองแล้วก็ตัวเจ้าหน้าที่ฝั่งผู้บังคับใช้กฎหมายด้วยค่ะ
อืม ค่ะตรงนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่มีการพูดถึงเหมือนกันก็คือเรื่องของการโฆษณาการคุมเข้มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่จะต้องมีความเข้มงวดประมาณไหนรวมถึงมาตรการต้องมีความชัดเจนอย่างไรบ้างนะคะเพื่อให้บังคับใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะทีนี้อยากให้ทางคณะผู้วิจัยเนี่ยค่ะได้ให้ข้อเสนอแนะหน่อยนะคะว่าดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าในอนาคตต่อไปที่จะมีการขับเคลื่อนเรื่องของการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่มีอะไรที่เป็นข้อเสนอแนะเพิ่มเติมบ้างคะ
ต้องขอเล่าก่อนว่าแนวคิดของทีมวิจัยนะคะก็ของงานวิจัยนี้เนี่ยก็คือว่าประชาชนทุกคนนะคะควรมีเสรีภาพในการประกอบอาชีพนะคะแล้วก็ควรมีเสรีภาพส่วนบุคคลนะคะในการตัดสินใจที่จะดื่มหรือไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะแต่ทีนี้การดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยก็ก่อให้เกิดผลกระทบแล้วก็ความสูญเสียต่างๆที่ตามมานะคะไม่ว่าที่เราเห็นแบบเหยื่อจากอุบัติเหตุเมาไม่ขับต่างๆหรือว่าคนเป็นโรคติดสุราเรื้อรังที่ต้องเข้ารับการรักษาตัวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐเนี่ยก็ต้อง รวมถึงเด็กด้วยนะคะที่ อยากลองดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็เกิดผลกระทบต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการดื่มในการตัดสินใจดื่มตรงนี้ค่ะผู้ดื่มเนี่ยต้องไม่สร้างผลกระทบนะคะทั้งต่อครอบครัวต่อสังคม จะต้องมีสติที่จะไม่ก่อปัญหาให้กับผู้อื่นนะคะแต่ทีนี้เนี่ย ก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะที่จะมารู้ว่าผลกระทบที่ตามมามันคืออะไรบ้างนะคะโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนเนี่ยยังขาดการตระหนักรู้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐเนี่ยจะต้องเข้ามาแทรกแซงนะคะในเรื่องของการป้องกันการ ดื่ม ของเด็กและเยาวชนนะคะรวมถึงต้องมีมาตรการในการลดผลกระทบต่างๆทั้งจากปัญหาสุขภาพแล้วก็มาตรการในการลดอุบัติเหตุทางถนนด้วยนะคะทีนี้ข้อเสนอของทีมวิจัยเนี่ยก็เลยมุ่งเป้าไปที่3ประเด็นนะคะประเด็นแรกเนี่ยก็คือในเรื่องของการคุ้มครองเด็กและเยาวชนนะคะก็อันดับแรกเลยนะคะในเรื่องของการปรับบทลงโทษการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยให้กับเด็กที่อายุต่ำกว่า 20 ปีนะคะก็ตะกี้ยกตัวอย่างไปแล้วว่าเกาหลีใต้เนี่ยเขามีการ ปิดกิจการหรือว่าระงับกิจการชั่วคราวนะคะทีนี้ของไทยเองเนี่ยโทษปรับเนี่ยกรณีที่ขายเหล้าให้เด็กอายุต่ำกว่า 20 ปีเนี่ยอยู่ที่ 20,000 บาทนะคะ
อืม
แต่ทีนี้ เราควรพิจารณาเพิ่มโทษให้มากกว่านี้ไหมนะคะเพื่อสร้างความเกรงกลัวเนาะให้ผู้ประกอบการไม่กล้าขายเหล้า
ค่ะ
ให้กับเด็กนะคะรวมถึงควรเพิ่มโทษในเรื่องของการระงับกิจการชั่วคราวไหมนะคะถ้าคุณขายเหล้าให้เด็ก1ขวดเนี่ย ถ้าจับได้ปุ๊บเนี่ยคุณอาจโดนสั่งปิดกิจการหรือว่ายึดใบอนุญาตประกอบกิจการได้เลยแบบนี้เป็นต้นนะคะ เพื่อเป็นการป้องปราม ที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะแล้วก็เรื่องที่2นะคะในเรื่องของการคุ้มครองเด็กและเยาวชนนะคะก็คือควรเพิ่มมาตรการเฝ้าระวังการขายให้เด็ก ที่อายุต่ำกว่า 20 ปีนะคะทีนี้ ในต่างประเทศนะคะในหลายประเทศอย่างเช่น สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีการตั้ง ศูนย์นะคะซึ่งทำหน้าที่เนี่ยดูแลและป้องกันสุขภาพแล้วก็คุณภาพชีวิตของประชาชนนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ในศูนย์เนี่ยก็จะช่วยกันตรวจตรานะคะป้องกันนะคะว่า ร้านค้าไหนเนี่ยมีการขายเหล้าเบียร์ให้เด็กหรือเปล่านะคะแล้วก็ประสานงานกับหน่วยงานในท้องถิ่นนะคะว่าถ้ามีผู้ฝ่าฝืนปุ๊บเนี่ยก็ให้รีบดำเนินการเลยนะคะก็เป็นเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายนะคะแล้วก็ในฟินแลนด์เองเนี่ยก็จะมีศูนย์นะคะเรียกว่า PA เป็น The Local Alcohol Policy Project นะคะเป็นโครงการความร่วมมือระหว่างท้องถิ่นกับรัฐบาลฟินแลนด์นะคะก็จะมีการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายในท้องถิ่นนะคะทั้งตำรวจโรงเรียนสื่อนะคะร้านอาหารร้านค้าต่างๆนะคะก็ทำหน้าที่ตรวจสอบเฝ้าระวังแล้วก็บังคับใช้กฎหมายนะคะว่า ถ้าพบการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับผู้เยาว์เนี่ยต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ดำเนินคดีโดยทันทีนะคะทีนี้ข้อเสนอของทีมวิจัยเนี่ยก็เลยมองว่าถ้าเราเพิ่มช่องทางการรับแจ้งออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์มนะคะคล้ายๆกับTraffy Fondue ค่ะของอาจารย์ชัชชาตินะคะใครพบเห็นถ่ายรูปส่งเข้ามาในแอปพลิเคชันแล้วหลังบ้านเนี่ยก็รีบดำเนินส่งเรื่องให้กับตำรวจในท้องที่หรือว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบในท้องที่เนี่ยเพื่อดำเนินการในทันทีนะคะไม่ว่าจะเป็นการ
ค่ะ
ไปตักเตือนนะคะหรือว่าการสั่งให้ปิดกิจการแล้วก็ลงโทษดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือ ในการช่วยเฝ้าระวังการขาย เหล้าเบียร์ให้กับเด็กได้นะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือนะคะที่ทีมวิจัยเสนอนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ ตะกี้เป็นข้อเสนอแรกนะคะที่ทีมวิจัยเสนอในเรื่องของการคุ้มครองเด็กนะคะทีนี้ข้อเสนอที่2ในเรื่องของการลดผลกระทบเชิงลบทางสังคมนะคะโดยที่ทีมวิจัยเนี่ยได้มีการประเมินผลกระทบจากการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เบื้องต้นนะคะพบว่าต้นทุนที่เกิดขึ้นเนี่ยสูงถึง 1.7 แสนล้านบาทนะคะซึ่งเป็นผลกระทบต่อสุขภาพเนี่ยถึง 9.4 หมื่นล้านนะคะและอันดับ2เนี่ยก็จะเป็นผลกระทบจากปัญหาอุบัติเหตุทางถนนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ภาครัฐเนี่ยควรจะต้องมีการคิดใหม่ทำใหม่นะคะก็คือควร ปรับปรุงแก้ไขมาตรการต่างๆนะคะสิ่งแรกเลยนะคะ ทีมวิจัยมองว่าสสส.เองนะคะเป็นหน่วยงานที่ รับเงินจากภาษีเหล้าเบียร์ใช่ไหมคะแล้วก็ มีภารกิจในการ เพื่อสุขภาพของประชาชนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสสส.เนี่ย ควรมีภารกิจเพิ่มขึ้นนะคะในเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบนะคะทางสุขภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นการบำบัดฟื้นฟูผู้ป่วยที่ติดสุราเรื้อรังนะคะรวมถึงการช่วยเหลือและเยียวยาผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตแล้วก็ครอบครัวจากอุบัติเหตุดื่มขับนะคะแล้วก็สนับสนุนงาน ด้านการตั้งจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์นะคะเพื่อให้มีการดำเนินงานต่อเนื่องนะคะเพราะบางทีเนี่ยตำรวจที่ตั้งด่านเนี่ยอาจจะขาดงบประมาณไปบ้างก็อาจจะมาขอรับทุนสนับสนุนจากสสส.นะคะเพื่อเป็นการป้องกันผลกระทบที่เกิดขึ้นกับทางสังคมนี้นะคะอันนี้เป็นหนึ่งข้อเสนอแนะของทีมนะคะแล้วก็อีกหนึ่งข้อเสนอแนะนะคะเรามองว่า ถ้าเราเห็นจากอุบัติเหตุของหมอกระต่ายนะคะเราจะเห็นว่าครอบครัวเนี่ยต้องไปดำเนินคดีฟ้องร้องค่าเสียหายเองนะคะทีนี้ถ้าเรา ปรับแก้กฎหมายเนี่ยก็คือปรับแนวทางการกำหนดค่าเสียหายทางแพ่งนะคะเพื่อชดเชยผู้เสียหายเนี่ย ตามกฎหมายประมวลแพ่งพาณิชย์นะคะให้ศาลเนี่ยสามารถกำหนดค่าชดเชยได้อย่างเป็นธรรมแล้วก็สะท้อนมูลค่าทางเศรษฐกิจของผู้เสียหายเนี่ยน่าจะเป็นการดีกว่าที่ผู้เสียหายหนึ่งคนต้องมาคอย ร้องเรียนแล้วก็ฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่จะช่วย ผู้เหยื่อนะคะ จากอุบัติเหตุของการเมาขับนะคะ
อืมค่ะก็มีข้อเสนอหลายเรื่องเลยนะคะทั้งเรื่องของการป้องกันนะคะแล้วก็การคุ้มครองเด็กและเยาวชนนะคะแล้วก็เป็นการลดผลกระทบเชิงลบในสังคมด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือการช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องของการเมาแล้วขับนะคะก็เรียกได้ว่ามีหลายเรื่องเลยนะคะที่เป็นข้อเสนอแนะรวมไปถึงวันนี้นี่ได้ติดตามสถานการณ์นะคะตั้งแต่มีการบังคับใช้พรบตัวนี้มาปี 2551 นะคะภาพรวมเนี่ยก็ต้องถือว่า กฎหมายเนี่ยมีแล้วแต่ว่าเรื่องของการบังคับใช้นี่อาจจะยังมีข้อจำกัดอยู่นะคะทั้งเรื่องของการบังคับใช้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็ถ้าไปดูในต่างประเทศที่คุณฐานทิพย์เล่าให้ฟังนี่ก็จะเห็นความแตกต่างของการกำหนดมาตรการที่แต่ละบริบทนี่อาจจะแตกต่างกันไปนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นบทเรียนให้กับบ้านเราได้นะคะแล้วก็ประเด็นเรื่องของการโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เรื่องนี้นี่ก็ยังมีการถกเถียงเรื่องของการคุมเข้มกันด้วยนะคะว่าควรจะต้องประมาณไหนแล้วก็การที่มีความชัดเจนในการจะบังคับใช้มาตรการนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะวันนี้ได้ติดตามกันนะคะสำหรับเรื่องของการกำกับดูแลนะคะพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปี 2551 จนถึงวันนี้นี่10กว่าปีแล้วลดปัญหาได้มากน้อยแค่ไหนและจะก้าวต่อไปอย่างไรนะคะวันนี้ขอบคุณคุณธันทิพย์เป็นอย่างสูงเลยนะคะเราไว้โอกาสหน้าคุยกันใหม่นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะวันนี้คุยกันนะคะค่ะกับคุณธันทิพย์ศรีสุวรรณเกตค่ะนักวิจัยอาวุโสด้านนโยบายการกำกับดูแลที่ดีของ
สวัสดีค่ะ
TDRI นะคะกับเรื่องจุดสมดุลควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อเศรษฐกิจและสังคมค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ